เอาเลยครับผมก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผม Not NTN จะเกิดอะไรขึ้นถ้าฆาตกรต่อเนื่องเล็งนักดับเพลิงเป็นเหยื่อรายต่อไปวันนี้หลังจากที่แอนเดียสกับเพื่อนสนิทได้ยินข่าวลือว่ามีนักดับเพลิงคนหนึ่งหายตัวไปพวกเขาก็ตัดสินใจบังคับโดรนบินสำรวจตามจุดต่างๆบริเวณรอบๆสถานีดับเพลิงเพื่อตามหาเบาะแสการหายตัวไปของนักดับเพลิงคนนั้นในจังหวะนั้นเองพวกเขาสังเกตเห็นนักดับเพลิงคนหนึ่งเดินผ่านมาพอดีแต่เขาดูมีท่าทางพิรุธแปลกๆแอนเดียสเขาเลยแอบบังคับโดรนบินสะกดรอยตามนักดับเพลิงคนนั้นดูอยู่ห่างๆก็เห็นว่านักดับเพลิงคนนั้นกำลังเดินข้ามถนนกลับไปหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกมาจากรถดับเพลิงที่จอดทิ้งไว้อยู่ฝั่งของถนนจากนั้นนักดับเพลิงคนนี้ก็เดินถือกระดาษแผ่นนั้นไปแปะติดกับเสาไฟฟ้าที่ตั้งอยู่ใกล้ๆแถวนั้นและพอแอนเดียสบังคับโดรนบินเข้าไปดูใกล้ๆก็เห็นว่ากระดาษแผ่นนั้นมันเป็นโปสเตอร์ตามหาคนหายแถมในรูปคนหายในโปสเตอร์นั้นก็เป็นนักดับเพลิงในข่าวที่พวกเขากำลังช่วยกันตามหาอยู่เหมือนกันซึ่งพอแอนเดียสได้เห็นหน้านักดับเพลิงคนนี้ชัดๆเขาก็ตกใจมากเพราะนักดับเพลิงคนนี้มีใบหน้าคล้ายกับฆาตกรต่อเนื่องสวมชุดเหลืองมากๆแอนเดียสผู้เห็นแบบนั้นก็เดาว่านี่อาจจะเป็นฆาตกรต่อเนื่องสวมชุดเหลืองปลอมตัวเป็นนักดับเพลิงเพื่อเล็งเหยื่อรายต่อไปเป็นนักดับเพลิงก็ได้แอนเดียสผู้เห็นแบบนั้นก็เริ่มไม่ไว้ใจเลยเลือกที่จะบังคับโดรนแอบบินสะกดรอยตามดูอยู่ห่างเพื่อรอดูว่าเขากำลังวางแผนจะทำอะไรแล้วพอแอนเดียสเห็นว่าฆาตกรต่อเนื่องสวมชุดเหลืองเดินวนกลับขึ้นไปนั่งบนรถดับเพลิงแอนเดียสเลยลองบังคับโดรนบินสำรวจรอบๆรถดับเพลิงคันนี้เพื่อหาความผิดปกติในจังหวะนั้นฆาตกรต่อเนื่องสวมชุดเหลืองก็เหมือนจะรู้ตัวว่าถูกพวกเขาบังคับโดรนบินสะกดรอยตามมามันเลยยื่นมือออกมานอกกระจกรถปัดไล่โดรนของพวกเขาให้บินพ้นออกไปไกลๆโชคดีที่ในตอนนั้นแอนเดียสเขาบังคับโดรนบินหลบทันไม่งั้นโดรนอาจจะตกร่วงลงมากองกับพื้นแอนเดียสผู้เห็นแบบนั้นเขาเลยเปลี่ยนเป้าหมายบินวนกลับมาสำรวจโปสเตอร์คนหายที่ฆาตกรต่อเนื่องสวมชุดเหลืองถือมาแปะติดไว้ที่เสาไฟฟ้าแทนแล้วพอพวกเขาสังเกตเห็นว่าในโปสเตอร์คนหายมีเบอร์โทรติดต่อกลับเขียนติดไว้ด้วยแอนเดียสเขาเลยรีบบอกเพื่อนสนิทเดินลงจากรถไปดึงโปสเตอร์คนหายนั้นติดมือกลับมาเพื่อนสนิทพอได้ยินแบบนั้นก็รีบวิ่งตรงไปดึงโปสเตอร์คนหายนั้นตามที่แอนเดียสบอกทันทีระหว่างทางเพื่อนสนิทก็เดาว่านักดับเพลิงคนที่หายตัวไปความจริงแล้วเขาอาจจะถูกฆาตกรต่อเนื่องสวมชุดเหลืองเป็นคนลักพาตัวไปก็ได้พอคิดได้แบบนั้นเพื่อนสนิทก็รีบวิ่งกลับไปที่รถเพื่อเอาโปสเตอร์นี้ไปให้แอนเดียสดูในจังหวะเดียวกันจู่ๆรถดับเพลิงที่จอดแช่ทิ้งไว้ตั้งนานก็สตาร์ทเครื่องก่อนจะขับรถหนีออกไปจากตรงนั้นแอนเดียสผู้เห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้ารีบขับรถไล่ตามรถดับเพลิงคันนั้นไปติดๆโดยไม่ลืมให้เพื่อนสนิทบังคับโดรนบินสะกดรอยตามดูอยู่ห่างๆด้วยซึ่งพวกเขาก็ขับรถไล่ตามหลังรถดับเพลิงไปได้สักพักแต่จู่ๆรถดับเพลิงก็ตีไฟเลี้ยวแวะจอดข้างทางแอนเดียสผู้เห็นแบบนั้นก็รีบจอดรถและหยิบโดรนจากเพื่อนสนิทมาบินไล่ตามดูฆาตกรต่อเนื่องสวมชุดเหลืองต่อเองเพื่อรอดูว่ามันกำลังวางแผนจะทำอะไรไม่นานฆาตกรต่อเนื่องสวมชุดเหลืองในชุดนักดับเพลิงก็เปิดประตูลงมาจากรถดับเพลิงแล้วเดินตรงเข้าไปที่สนามเด็กเล่นแต่น่าแปลกที่สนามเด็กเล่นในตอนนี้กลับมีควันลอยพุ่งออกมาพวกเขาพอเห็นแบบนั้นก็คิดว่าตรงสนามเด็กเล่นอาจจะมีใครเผลอจุดไฟเล่นทิ้งไว้จนทำให้เกิดเพลิงไหม้ซึ่งฆาตกรต่อเนื่องสวมชุดเหลืองในคราบนักดับเพลิงก็ทำทีเป็นนักดับเพลิงเดินเข้าไปเพื่อจะดับไฟที่กำลังไหม้อยู่นั้นให้ดับทั้งทั้งที่เดินเข้าไปมือเปล่าไม่ได้มีอุปกรณ์ดับเพลิงอะไรติดมือเข้าไปด้วยเลยเขายืนดูควันไหม้อยู่แบบนั้นสักพักเหมือนไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้ไฟที่กำลังไหม้อยู่สงบลงแต่ไม่นานจากนั้นไฟที่กำลังไหม้อยู่ก็ค่อยๆดับลงไปเองแล้วควันไหม้ก็ค่อยๆจางหายออกไป ฆาตกรต่อเนื่องสวมชุดเหลืองพอเห็นแบบนั้นเขาก็เดินวนกลับขึ้นไปนั่งในรถดับเพลิงแล้วค่อยๆขับรถมุ่งหน้าออกไปจากตรงนี้แอนเดียสพอเห็นแบบนั้นก็รีบขับรถไล่ตามหลังไปต่อจนเห็นว่าฆาตกรต่อเนื่องสวมชุดเหลืองมันขับรถดับเพลิงเลี้ยวเข้าไปจอดไว้ในโกดังแห่งหนึ่งพวกเขาพอเห็นแบบนั้นก็มั่นใจว่าฆาตกรต่อเนื่องสวมชุดเหลืองมันต้องแอบขโมยรถดับเพลิงคันนี้มาแน่ๆเพราะมันดูมีพิรุธแปลกๆตั้งแต่มันสวมชุดดับเพลิงแล้วปลอมเป็นนักดับเพลิงให้คนเข้าใจผิดในเจรถดับเพลิงคันนี้ที่มันเอาไปขับรอบเมืองไปทั่วบางทีชุดดับเพลิงและรถดับเพลิงมันอาจจะแอบขโมยมาจากนักดับเพลิงคนที่หายตัวไปก็ได้พอคิดได้แบบนั้นแอนเดียสเขาก็วางแผนให้เพื่อนสนิททำทีเดินแกล้งเข้าไปหลอกถามฆาตกรต่อเนื่องสวมชุดเหลืองเกี่ยวกับนักดับเพลิงที่หายตัวไปเพื่อรอดูว่ามันจะมีท่าทียังไงจะเผยพิรุธอะไรออกมาเพิ่มไหมเพื่อนสนิทพอได้ยินแบบนั้นก็รอจังหวะตอนที่ฆาตกรต่อเนื่องสวมชุดเหลืองมันเดินออกมาเตรียมจะปิดประตูโกดังแกล้งเดินเข้าไปพูดคุยเพื่อสอบถามเรื่องนักดับเพลิงคนที่หายตัวไปกับมันในตอนแรกมันก็ทำท่าทีแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องแถมอ้างว่านักดับเพลิงคนที่หายตัวไปเป็นเพื่อนสนิทกับมันเพื่อนสนิทพอได้ยินแบบนั้นเลยแกล้งจี้เค้นถามเยอะขึ้นเรื่อยๆจนมันเริ่มโมโหและสั่งให้พวกเขาเลิกพยายามตามหานักดับเพลิงคนที่หายตัวไปก่อนที่พวกเขาจะกลายเป็นคนหายตัวไปเพิ่มทั้งคู่พอได้ยินแบบนั้นก็จับพิรุธได้ทันทีว่าฆาตกรต่อเนื่องสวมชุดเหลืองต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของนักดับเพลิงคนนั้นแน่ๆเพราะมันมีท่าทางเหมือนไม่อยากให้พวกเขาตามหาตัวนักดับเพลิงคนนั้นเจอบางทีมันอาจจะกลัวว่าถ้าพวกเขาตามหาตัวนักดับเพลิงคนที่หายตัวไปเจอมันอาจจะถูกตำรวจจับซึ่งในจังหวะที่เพื่อนสนิทพยายามพูดคุยกับฆาตกรต่อเนื่องสวมชุดเหลืองเพื่อถ่วงเวลาให้แอนเดียสบังคับโดรนบินเข้าไปสำรวจในโกดังแห่งนี้ในตอนนั้นเองแอนเดียสก็บังเอิญบังคับโดรนเข้าไปเจอนักดับเพลิงคนที่หายตัวไปถูกจับมัดติดไว้กับเก้าอี้โดนขังไว้อยู่ข้างในโกดังนั้นพอดี
Dude, okay, wait. Where is everyone? Wait, okay, I'm taking it slow and easy, but... Oh, dude, he's right there! Yo, guys, he's literally right there!
ส่วนเพื่อนสนิททั้งคู่พอโดนฆาตกรต่อเนื่องโรคจิตพูดขู่แล้วปิดประตูไล่พวกเขากลับออกไปทั้งคู่เลยรีบเดินกลับไปรวมตัวกับแอนเดียสที่รถในจังหวะนั้นแอนเดียสก็รีบเรียกเพื่อนสนิทดูภาพจากกล้องในโดรนที่เจอนักดับเพลิงคนที่หายตัวไปทั้งหมดพอเห็นแบบนั้นก็เริ่มคิดวางแผนหาทางที่จะช่วยนักดับเพลิงคนนั้นหนีออกมาซึ่งแอนเดียสเขาก็วางแผนให้หนึ่งในเพื่อนสนิทเธอแอบลอดช่องประตูรั้วเข้าไปข้างในโกดังนั้นตอนที่ฆาตกรต่อเนื่องสวมชุดเหลืองมันไม่ทันได้ระวังตัวแล้วเผลอปิดไฟให้เธอใช้โอกาสนั้นแอบเดินย่องเข้าไปขโมยกุญแจไขประตูรั้วข้างหน้าโกดังออกมาเพื่อพวกเขาจะได้ตามเข้าไปช่วยต่อได้ส่วนเพื่อนสนิทอีกคนก็ไม่ลืมโทรตามตำรวจเพื่อเพิ่มกำลังเสริมเพื่อเกิดเหตุสุดวิสัยตำรวจจะได้มาช่วยพวกเขาได้ทันต่อมาพอตกลงแบ่งหน้าที่กันเสร็จทั้งหมดก็เริ่มแผนการที่วางไว้ทันทีด้านเพื่อนสนิทเธอก็แอบเข้าไปข้างในโกดังโดยที่ไม่ถูกจับได้ได้สำเร็จ
Get the keys and get the guys back in here, because it seems like there might be a few people in here and I don't want to be alone. It's the man in yellow. He's headed back towards the poor firefighter that got kidnapped. Okay, I'm gonna try and sneak around and see if I can find the keys. Oh my god. Guys, what is this place? It seems like there's just a bunch of fire trucks and firefighter equipment all around. He's right over there.
I'm not telling you nothing. I don't know.
But they know you.
Oh my God.
They said they seem concerned.
Yeah, because you're a bad man and you took me away and you tied me up.
Oh, but I also told them that you.
Oh my God. He said he took him away and tied him up. Guys, that just confirms exactly what happened. The man in yellow is the one that is responsible for all this, all these kidnappings. I don't know where the keys are.
ในจังหวะที่เธอกำลังเดินตามหากุญแจอยู่ เธอดันตื่นเต้นมากไปหน่อย เลยเผลอเดินไปชนรถที่อยู่แถวนั้นจนเกิดเสียงดังทำให้ฆาตกรต่อเนื่องสวมชุดเหลืองมันรู้ตัวทันทีว่ามีคนแอบบุกเข้ามา โชคดีที่เธอหนีไปแอบได้ทัน มันเลยจับตัวเธอไม่ได้ แต่ในจังหวะที่เธอเดินมาเจอกุญแจ และกำลังจะหยิบมันหนีออกไป ฆาตกรต่อเนื่องสวมชุดเหลืองมันก็มายืนดักข้างหลังเธอไว้ เพื่อนสนิทพอเห็นแบบนั้นก็ตกใจมาก รีบคว้ากุญแจแล้ววิ่งหนีออกมาทันที ส่วนฆาตกรต่อเนื่องสวมชุดเหลืองมันก็วิ่งไล่ตามหลังเธอมาติดๆ เพื่อนสนิทพอเห็นตำรวจยืนดักรออยู่ที่ประตูรั้วหน้าโกดัง เธอก็รีบยื่นกุญแจส่งให้ตำรวจไขเข้ามา ซึ่งพอตำรวจไขกุญแจเปิดเข้ามาได้ เขาก็รีบวิ่งพุ่งเข้าไปล็อกตัวฆาตกรต่อเนื่องสวมชุดเหลืองทันที
Come on, come on, get inside. Yo, is the firefighter still in there?
Yeah, he's still in there. We gotta get him.
Okay, Josh, get, get him right now.
Okay, I'll go get him.
Okay, I'll be the getaway driver. Let's go, let's go.
Get it back here. Hold him down, hold him back, hold him down.
Okay, okay, we're here to help you.
เพื่อนสนิทอีกคนพอเห็นแบบนั้นก็รีบตามเข้าไปช่วยแก้มัดให้นักดับเพลิงคนที่หายตัวไปทันที จากนั้นช่วยพยุงเขาหนีออกมาขึ้นรถ จากนั้นพวกเขาก็รีบขับรถพานักดับเพลิงคนนี้หนีออกมาจากตรงนั้นทันที
Guys, problem. Just go. To the car, go, go. Get through, go. Go on, get in, just get in. Get in the car, go.
All right, guys, we have to get out of here right now.
Is, is everything okay? Like, how did this even happen to you?
I don't know. I was just going about my day. I was just driving around and the yellow man just